บ่ได้ ย่ามากระซิบใส่หูบ่ได้ฝันดิ
อืม
ให้ซื้อหยิบลอตเตอรี่ตัวนี้ว่าซั่นสิหยิบลอตเตอรี่เมื่อวานมันว่าให้หยิบตัวนี้ตัวนี้แล้วก็บอกผู้นี้นำเพิ่นว่าจั่งซี้ โตเดียวแค้นๆแล้วก็ฝันได้เลี้ยงคนเบิดหมู่บ้านเบิดเรือนเบิดร้านอาหารเมื่อคืนนี่เลี้ยงกินเลี้ยงจนอิ่มจนเสลิดแหม โตเดียวแค้นๆ
อืมตัวเดียวแข็งๆเลยเหรอบ่เบิก
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ครับสวัสดีเบิกทรัพย์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ค่ะค่ะงวดที่แล้วลานพญานาคของเฮาของน้องลิต้าก็หลุดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็ขออภัย เอฟ ซี นำเพราะว่าน้องก็มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะก็บ่มีไผรู้ว่าเลขเข้าบ่เข้าเนาะค่ะ
ครับ
ก็หลายๆคนก็อาจสิให้กำลังใจหลายๆคนก็อาจสิดราม่าจักหน่อย แต่น้องก็เซาบอกแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าให้แม่เบิกทรัพย์บอกแทน เพราะว่าเพิ่นก็สิ
ก็คือ
บ่มีเวลาเพิ่นไปนำแม่เพิ่นช่วงนี้นะ
เวลาเราถ่ายเราถ่ายอ่าเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช
อ่าแล้วเราก็เก็บคลิปไว้อย่างนี้นะครับอ่าไม่ได้ถ่ายทุกวันนะครับ
่ ก็แต่ว่า น้องก็ไม่ออกแล้วล่ะ เพราะว่าน้องจะให้แม่เบิกทรัพย์ปล่อยเนาะค่ะ
ใช่ใช่
ปรากฏว่าพ่อน้องว่าจั่งซั้นเบิกทรัพย์ฝันแม่พี่น้องบ่หันนี่ไปไสเว้ย มาหาข้าวหนึ่งบ่ไปแล้วบ่บ่หันนี่
ไปแล้ว
ค่ะ แม่เบิกทรัพย์พาไปสวดมนต์อยู่เพิ่นน่ะไปล่ะ อันฝันเป็นโตแค้นๆเว้าถึงมันหลุดก็หลุดละงวดที่แล้ว
หลุดอยู่ครับ
เว้าถึงก็บ่มีไผเข้าเดะเข้าอยู่น้อยๆอาจารย์เนาะ
ครับ
มีแต่ปู่กลางน้ำปู่ปอเอกแล้วก็ปู่อั่นเทียนหัวโลงเท่านั้นวะที่เราไปเฮ็ดงวดที่แล้วเนาะค่ะ
ครับ แล้วก็มีแหล่งใหม่มาเพิ่มอีกหลายท่าน
ก็มีแรงใหม่นะคะ งวดนี้ได้ปู่เขมรกับปู่ต้นไทรใหญ่ว่าซั่น
อืมปู่อ้วนตาอ้วน
เพิ่นเข้าปู่อ้วนเพิ่นได้เลขลับเลขล็อกมาต้องกลับไปย้อนเบิ่งคลิปหลังเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นความฝันของแอดมินเนาะค่ะ ว่าสิบ่บอกแต่ว่าก็อดบ่ได้เพราะว่าบอกเป็นโตแค้นๆเพื่อได้แก้มือเนาะก็อย่าซื้อหลายเด้อพี่น้องผู้ใดซื้อเลขหลายก็เบาๆแหน่ซุมื้อนี้เลขมันออกบ่งามปานใดก็สิเว้าให้ฟังเนาะที่แรกนั่นฝันว่าไปเข้าห้องน้ำพอแต่เด็กน้อยผู้ชายถือปืนเลยบ่เข้าซ้ำย่างไปแจใดก็เด็กน้อยผู้ชายถือปืนอันนี้ต่องวด แล้วก็มาเป็นโตแขนๆคือมารอบสองก็บ่หนีตัวเก่าหรอกจ้ะก็สิอยากเว้ามันฝันวนอยู่ในนี่ล่ะฝันว่าไปเมืองลับแลในหัวความรู้สึกของเราในฝันน่ะ แต่ว่าพอไปฮอดไปพ้อผู้เฒ่ายืนอยู่ต้นไม้ ยายว่าซั่น อั่นคือแต่งตัวแบบนี้ แต่งคือบ่คือใส่เสื้อผ้าคือบ่คือข้อยว่าซั่น ข้อยคือใส่แบบนี้ เจ้าคือใส่แบบนั้นแหมว่ะ เพิ่นแต่งตัวโบราณน่ะแหม สมัยแบบบ่ค่อยมีเสื้อผ้านุ่งน่ะแหม เพิ่นก็เลยว่า อั่นโตหลงยุคเข้ามาบ้านเมืองเราตั่วเพิ่นว่า เอามาสร้างว่าแท้ข้อยก็อยู่บ้านข้อยเดะล่ะ มันยุคใดคันว่าข้อยหลงยุคเลยว่า เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่า อั่น พ.ศ. ที่แม่อยู่นี่ที่โต อั่น ได้ข้ามภพข้ามชาติมานี่ เป็น พ.ศ. สองห้าสามแปด เพิ่นว่า พ.ศ.
อืม
สองห้าสามแปด เลยว่าจั่งซี้ เอ้า ข้อยคือสิหลงยุคมาไกลแท้เลยว่า คือสิหลายปีแท้ซั้นเดะ มันหลายปีเนาะสามแปดปีนี้มันก็หกแปดแล้วเนาะ
ครับ
มันจักปีแล้วบ่แม่นสามห่างกันอยู่สามสิบปีพู้นบ่เนาะ
สามสิบปี
ก็ตรงกับวันเกิดเบิกทรัพย์วันที่ยี่สิบสี่มกราคมเนาะ อายุสามสิบแปดปี ก็ได้ว่ายายข้อยสิไปซื้อเลขสามแปดนี่ละว่าซั่น แค้นแค้นเม็ดเดียวสามแปดได้เว้าให้ เอฟ ซี ฟังมื้อนั้น
อืม
ไปซื้อลอตเตอรี่ซั้นแหล้วบัดนี้ตื่นขึ้นมาเนาะ ไปซื้อลอตเตอรี่กลับมา ฝันว่าได้เลี้ยงหมู่ ว่ามีเงินมีทองเลี้ยงหมู่ กินข้าวกินน้ำเอิ้นหมู่มากินข้าวซุมกัน
ฝันเหรอครับ ฝันได้เลี้ยงเพื่อน
แม่น อันนี้น่ะซื้อสามแปดตัวเดียวเดะ สามแปดแปดสาม
อืม
บาดนี้มื้อวานมื้อวานนี้ เป็นว่าอ้อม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 เมื่อวานนี้ อยู่ซื่อซื่อก็ไปบอกเจ๊แดงย่ามาแฝง คือจั่งเพิ่นมาซิมบอกหั้นนะใส่หู เสียงผู้เฒ่าเลย ก็ว่าหูแว่วบ่น้อ เมื่อวานแฮ่งไปเฮ็ดงานอยู่กลางป่าช้าเนาะ
อืม
ไปบอกเจ๊แดงซื้อเลขตัวนี้แหน่เพิ่นว่าดวงเพิ่นมา แต่ว่าให้เลามามุงหลังคาหน้าศาลให้ย่าแหน่เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยเหลียวซ้ายเหลียวขวาบ่เห็นผู้ใด ผีหลอกกูบ่น้อว่าซั้นคิดในใจก็บ่ปาก แต่ว่ามีอาการแปลกแปลกเมื่อวานนี้
แบบไหนครับ
คือสิเป็นลมสิวูบตลอดเวลา เมื่อวานนี้สิวูบไปเลยสิเป็นลมก็เลยเบิกทรัพย์ก็เลยพยายามนั่งแล้วก็ไปเคี้ยวไปกินน้ำนั่นล่ะโอปอ
อื ม
ก็เลยเพิ่นเลยว่าคันซั้นก็ดึงแขนพู้นไปเอาอยู่ผิดป่าช้าพู้นไปบอกอยู่กลางป่าช้าเด้อว่าซั้น
อืม
ย่าว่า แต่ว่าให้มามุงอั่นหลังคาให้แหน่หน้าศาลร้อนหลายว่าซั้นอยู่ลานพญานาคเรา
อืม
เอ๊ ย่าอยู่ลานพญานาคคือสินำมาไกลแท้เลยว่า บาดสามเที่ยสี่เที่ยบัดเบิกทรัพย์สิเป็นลมสิวูบ เที่ยวจิบน้ำจิบกาแฟเมื่อวานนี้ คืออยู่ซื่อก็สิเป็นลมมันหน้ามืดเข้าโลดน่ะนะ บอกบ่ถูกก็เลยตัดสินใจ เชื่อบ่เชื่อก็แล้วเด้อเจ๊แดงเลยว่า อั่นย่าเพิ่นสิให้เจ้ามีโชคมีลาภในงวดนี้ว่าซั้น เดมือมาเบิ่งว่าซั้นลายมือเพิ่นน่ะ มือดวงถูกหวยหั้นไป ก็เลยเขียนใส่ฝ่ามือให้เพิ่นนั่นแปดเก้า ในในในอันเมื่อวานนี้ก็คิดนำอ้อมๆอ้อมๆอยู่ เจ๊แดงเลยย่างเข้าป่าช้าเป็นหยังเพิ่นคืออยากให้เข้าป่าช้าว่าซั้น เพิ่นได้ไปเห็นเลขหกแปดตรงกันเพิ่นว่าก็เลยว่า เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเจ้าก็เมือแล้วเจ้าก็บ่ได้ไปนำข้อยว่าซั้นเลยบอกเพิ่นเมื่อวานนี้เพิ่นย่าเพิ่นได้บอกให้ฟ้าวบอก เดี๋ยวสิเมือก่อน เจ๊แดงเลยว่าสิเมือจั่งใดคันสิเมือจั่งใดเฮาสิไปเฮ็ดคลิปนำโตมื้อนี้เฮาสิอยู่นำโตเบิดมื้อเลาว่าฮอนอยู่ฮอดมื้ออื่นเลาว่าจั่งซี้เนาะ บ่เลยว่า ปรากฏว่าไปฮอดกลางทางซั้นแหล้ว โอ้ย เบิกทรัพย์ย่าคือบอกคิ้วบอกแม่นแท้ว่าซั้นสิได้กลับตอนนี้อีหลีล่ะบ่ได้ไปนำเพิ่นว่า เอ้าเจ้าสิกลับเฮ็ดหยังอันนี้เรื่องจริงบ่ฝันเดะเดะเมื่อวานนี้ อันญาติเสียว่าซั้นก็เลยได้กลับกะทันหันก็เลยว่าเฮานี่เลยไปซื้อลอตเตอรี่เมื่อวานนี้เสี่ยงไว้บัดนี้เทิงไปพ้อพระธุดงค์เพิ่นเนาะไปพ้อพระธุดงค์เพิ่นเนาะพระธุดงค์ก็เฮาก็ก็เลยมีความรู้สึกว่าพระองค์นี้ต้องให้โชคเบิกทรัพย์ ปู่สิให้หยิบลอตเตอรี่ตัวใดว่าซั้นเพิ่นก็เลยว่าหยิบเอาตัวนี้ เพิ่นบอกตัวเดียวกันกับเบิกทรัพย์จะซื้อ
อืม
คือห้าสามแปด
อืม
เพิ่นบอกว่าให้หยิบห้าสามแปด
ครับ
ห้าแปดสามเพิ่นว่า
พระ
พระธุดงค์แหม
พระธุดงค์มาบอกบ่เบิกทรัพย์
พ้อกลางป่าช้าแม่นเลยว่าในอัดคลิปไว้พู้นเด้เอ้า
อ๋อ เออ เพิ่นเพิ่น เพิ่นบอกว่าจั่งใดเบิกทรัพย์
พระธุดงค์องค์นี้แบบว่าเบิกทรัพย์จะมีเส้นเนาะพ่อย่าซูนแล้ว เบิกทรัพย์มีเส้นว่าบอกเขาสิว่าเฮาประสาทบ่ฮึมีเสียงกระซิบหูว่า
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ส่วนความเชื่อเนาะ
อืม
มาเสียงว่าให้พระธุดงค์องค์นี้น่ะเพิ่นสิมีเลขให้ว่าซั่นเบิกทรัพย์หั้นมีเลขในใจแล้วห้าสองห้าสามแปดเนาะค
คืรับ
อจั่งเว้าให้ฟังทีแรกก็เลยว่าเขามาขายลอตเตอรี่พอดีปู่สิเอาโชคนำปู่ธุดงค์เด้อมื้อนี้ว่าซั่นปู่สิให้โชคลูกตัวใดจะให้หยิบตัวใดปู่ว่าซั่นห้าสามแปดเพิ่นว่า
โอ้
ตกใจเลย ปู่เลยว่า ปู่เลขปู่คือตรงกับที่เบิกทรัพย์สิหยิบแท้ว่าซั่นตั้งใจมันมีลอตเตอรี่ห้าสามแปดกับสี่แปดสามหยิบเอาเลยนั่นห้าสามแปดกับสี่แปดสามน่ะหยิบเอาเลยแล้วว่าจั่งซี้แบบอึ้งไปพักใหญ่เลยค่ะเมื่อวานเนี่ย
อื ม อึ้งเลยนะครับ
เลยซื้อเลขไว้สี่หางสามแปดสามห้าแปดเก้าแปดหกสามตัวซื้อไว้หางเดียวเด้ห้าสามแปดซื้อไว้
อืม
ปรากฏว่า อันนี้เฮ็ดให้ใจขึ้นคัก คือสิเป็นบุญบารมีของเบิกทรัพย์ก็บ่จักสิได้เลี้ยงผู้เลี้ยงคน สิพา เอฟ ซี รวยเบิดประเทศก็บ่จักในซ่าความฝันว่าในความคิดว่า
ครับ
ฝันว่าได้ไปกินเลี้ยงที่แรกว่าถือเลขหลายว่าซั่นไป
อืม
เลี้ยงคนในบ้านในครอบครัวนี่บ้านนี้โอปอก็ไปเอิ้นคนมาโต๊ะน่ะต่อเอาไปกินอยู่ร้านอาหารพุ่นเด้เออกูก็สิซื้อเบิดหลายแท้งวดนี้ว่าจ่ายเบิดหลายแท้ว่าซั่น เอาโต๊ะน่ะต่อต่อกันไปเอาไปมาเต็มร้านอาหารเลย เบิกทรัพย์ก็กินจนเหลือกินเหลือเฟือเหลือกินเหลืออยาก เลยว่าก็สร้างมันเถาะจ่ายหลายก็สร้างมันเพราะว่าเราถูกเลขหลาย เราถูกเลขห้าสามแปดพู้นนะว่าซั่นเราถูกเป็นแสนสองแสนว่าซั่นในฝันหั้นน่ะ เงินส่ำนี้มันบ่กี่พันดอกเลี้ยงคนว่าซั่น ก็เลยเอิ้นเขามาคิดตัง ก็เลยสะเดิดตื่นซะเมื่อคืนนี่น่ะ
อืมครับ
เลี้ยงเบิดร้านอาหารละสรุปแล้วบ่รู้จักกันก็เลี้ยงแหม เบิดร้านอาหารเบิกทรัพย์เหมาเลี้ยงเลย คันออกตัวนี้สิบวงสรวงแล้วก็สิพา เอฟ ซี ไปเฮ็ดกุฏิเนาะ
ครับ
ห้าสามแปดนี่ล่ะสุดสี่หางที่ซื้อไว้เมื่อคืนนี้
อืมเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอดูชุดเต็มด้วยครับเผื่อถือกันพลาดหน่อย
ค่ะมีสุดเต็มเนาะสุดเต็มนี่คือเก็งไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
อ่าขอดูชุดเต็มก่อนเนาะ อันนี้มีชุดเต็มแล้วก็ชุดเน้นใช่ไหมเบิกทรัพย์
ค่ะ
อ๋อนี่ชุดเต็มนะครับ
งบหน่อยสิมีสี่หางเม็ดเดียวแขนแขนสามแปดแปดสาม ตรงอายุเบิกทรัพย์ได้เด้ก็สิใจฟูแน่
ครับ
อันนี้เป็นแนวทางจักสิเข้าบ่เข้ากับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เป็นแนวทางนะครับ เอฟ ซีครับ
เว้าสู่ฟังเพราะว่าอัน เอฟ ซี หรือว่าพ่อๆแม่ๆที่ติดตามเบิกทรัพย์ตั้งแต่ต้นเนาะตั้งแต่บ่ทันได้ซื้อที่ เพิ่นยังตามอยู่เว้าแม่น บ่มีผู้มักนำก็สิกดไลค์กดแชร์ให้ลงให้เบิ่งแหน่เด้อเพิ่นโทรมาบอกเพิ่นสิ
ครับขอบคุณขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยอันนี้ชุดเน้นเนาะ
เพิ่นสินำเอาดอก อันนี้แคนแคนสี่หางเนาะค่ะเนาะ ที่จัดไว้เมื่อคืนน่ะฝันว่าได้เลี้ยงคนเบิดร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เลี้ยงคักเลี้ยงแน่เลี้ยงแขนเลี้ยงคักเลี้ยงคัก เลี้ยงจนว่า จนอิ่มจนเต็มจนไปบ่เปลี่ยนเนาะ
ครับเป็นแนวทางนะครับ
คือซื้อเลขสี่คู่ไว้แล้วก็สามตัวหางเดียวห้าสามแปด
เอา
ค่ะเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผมชัดเจนนะครับเอาขอขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับ
แดงจึ้งครึ่งค่ะสาธุ
เป็นแนวทางเนาะเป็นความฝันนะครับ เอฟ ซี ครับผมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ
อืม
เอฟ ซี
แต่ว่าอั่นบอกเจ๊แดงหันแปดเก้าเด้
แปดเก้าเนาะ
แปดเก้าเก้าแปดแปดหกหกแปด
ครับผม
ที่ย่ามาซูนอยู่กลางป่าช้าน่ะนะ
ครับ
ก็เลยว่าสาธุก็เลย ซื้อไว้เบิดซุโตแล้วฝันดีบ่ทันได้บอกเจ๊แดงอยู่เดี๋ยวสิไลน์ไปบอกเพิ่นก่อนเพราะว่าอาจจะมีบุญร่วมกันเพิ่นซูน
ครับ ครับผม อ้าวถ้าเกิดใครชอบก็สามารถไปหยิบลอตเตอรี่ได้นะครับผมแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
ค่ะ จ้ะ
เอฟ ซี ครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะเราก็ไม่รู้นะครับผมแนวทางมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับ
จ้ะ คันบ่
ก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับวิเคราะห์ความฝันมาเล่าแบ่งปันให้พ่อพ่อแม่แม่ได้รับชมและรับฟังดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดี